สวัสดีครับ โรคนิ้วล็อคหรือ Trigger Finger นั้น เป็นความผิดปกติของมือนะครับ ที่ไม่สามารถงอหรือเหยียดนิ้วมือได้อย่างปกติ อาจจะเป็นนิ้วเดียวหรือหลายนิ้วก็ได้ครับ ซึ่งวันนี้ทางคุณหมอภูมินะครับ จะมาอธิบายถึงอาการนิ้วล็อคและวิธีการรักษาให้หายครับ เชิญคุณหมอภูมิเลยนะครับ
ครับภาวะนิ้วล็อคคือภาวะที่อาการที่เราขยับนิ้วงอนิ้วและเกิดการติดขัดหรือปวดบริเวณตรงโคนนิ้วนะครับซึ่งเกิดมาจากการที่เราขยับตลอดแล้วบริเวณของที่เสียดสีเส้นเอ็นเนี่ยเกิดการหนาตัวขึ้นพอหนาตัวขึ้นเสร็จปุ๊บเอ็นขยับไปขยับมามันเลยเกิดการติดขัดหรือเกิดการอักเสบนะครับซึ่งวิธีการรักษาก็ขึ้นอยู่กับระดับที่เป็นนะครับถ้าเป็นไม่มากเนี่ยก็อาจจะกินยาหรือการประคบเย็นสลับอุ่นในบางช่วงก็ดีขึ้นแล้วนะครับแต่พอระดับเป็นมากขึ้นเนี่ยการกินยาไม่หายเนี่ยก็ควรที่จะฉีดยาเข้าไปในบริเวณที่หนาตัวขึ้น ของตัวที่เป็น นิ้วล็อกนะครับซึ่งการฉีดเนี่ยก็ควรใช้เครื่องอัลตราซาวด์ถ้ามีเพื่อให้ตรงจุดในบริเวณที่เขาหนาตัวขึ้นนะครับ ในกรณีสุดท้ายถ้าติดเยอะหรือเป็นระดับสุดท้ายเนี่ยการเอาตัวที่เป็นผังผืดหรือตัวที่เป็นตัวหนาที่หนาตัวขึ้นออกเนี่ยจะเป็นคำตอบที่ดีที่สุดนะครับซึ่งการรักษาวิธีนี้ก็โดยปกติก็จะใช้วิธีการผ่าตัดก็คือการกรีดลงบริเวณส่วนกลางแต่ในบางวิธีก็สามารถที่จะใช้วิธีที่เรียกว่าเจาะตัดก็คือเจาะรูแล้วเข้าไปสะกิดตรงที่ที่หนาตัวขึ้นแล้วก็ออกได้เลยนะครับการบาดเจ็บก็จะน้อยมากก็เหมือนฉีดยาเพราะรูเท่ากันต่างกันแค่มีสะกิดเพิ่มเติมเท่านั้นเองนะครับโดยส่วนใหญ่ก็ใช้งานได้เร็วกว่าแล้วก็จะเหมาะกับในอาชีพที่ต้องใช้มือเร็วนะครับอย่างเช่นแม่ค้าหรือว่าต้องใช้ทำอาชีพรายวันอย่างเงี้ยนะครับครับจากวิดีโอก็เป็นภาวะนิ้วล็อคที่อยู่บริเวณนิ้วนางนะครับกำแล้วเหยียดไม่ออกส่วนนี้ก็เป็นหลังทำการสะกิดนะครับเจาะรูทำก็ขยับแล้วก็ไม่มี smooth ดีนะครับไม่ไม่มีติดไม่เหมือนตอนแรกที่ ดันไม่ออก การที่ทำสำเร็จคือกำแบต้อง smooth นะครับไม่มีการติดขัดนะครับอาการติดขัดก็ต้องหายไปครับผมครับ
สำหรับท่านใดนะครับที่มีปัญหาเกี่ยวกับภาวะนิ้วล็อค ลองใช้วิธีการเหล่านี้กันดูนะครับ ส่วนท่านใดนั้นต้องการรักษาภาวะนิ้วล็อคด้วยวิธีการเจาะตัดแบบไร้รอยแผลกับคุณหมอภูมิ สามารถดูข้อมูลติดต่อได้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ